ผลิตภัณฑ์จากนมแพะนะคะ มีโลชั่นนะคะ อันนี้เป็นโลชั่นน้ำนมแพะนะคะ โลชั่นน้ำนมแพะ อันนี้เป็นสบู่นะคะ สบู่น้ำนมแพะ ตัวนี้ใช้ดีนะคะ Laili ใช้อยู่นะคะ ตัวนี้ เซรั่มนะคะ เซรั่มตัวนี้ก็ดีมาก ใครสนใจนะคะ สามารถทักแชท Laili ได้นะคะ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ Laili จะพบกับทุกคน สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงนะคะ อันนี้เป็นเกลือขัดผิวนะคะ เกลือขัดผิว เกลือขัดผิวนี้มาจากผลิตภัณฑ์นมแพะทั้งนั้นเลยนะคะ นี่ผลิตภัณฑ์ที่เราผลิตจากแพะที่เราเลี้ยงเองนะคะ นี่ค่ะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อ Laili ได้เลยนะคะ ผลิตภัณฑ์พวกนี้ ศูนย์ แปด สอง หก สี่ ห้า หนึ่ง สาม ศูนย์ หนึ่ง นะคะ ฝากกดติดตามช่อง YouTube Laili shop ด้วยนะคะ พบกันทุกๆวันนะคะ สิบโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงค่ะ